ทุกคนตอนนี้คือสภาพของคนที่เก็บกล่องได้ด้วย แต่ในเซิร์ฟมีอยู่คนเดียว และเพื่อนคนนั้นกำลังเล่นสีอีเวนต์อยู่ แล้วไม่มีใครไปเหยียบ เอ้ยอันนั้นอะสีแดง ไม่มีใครไปเหยียบฮาคิสีแดง อันนี้ปุ๊บ เพราะไม่มีใครไปเหยียบ อ่ะมันนะครับ ต้นสีแดงบาบาบาโอเค นี่ ไม่มีใครไปเหยียบปุ๊บ ผมก็เสกไม่ได้ ไอ้ มันเสกไม่ได้ไอ้ เดี๋ยวมันไม่ต้องถือไอ้มันก็เสกไม่ได้ ขวด มันเสกไม่ได้เหลือเกิน มันเสกบ่ได้เอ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  มันมีไหม โปรแบบ สาวอันดากอนอีเวน ออโต้แอคแทคเมโทเรียล ฟาร์มบอส ลองมากับตันอีเลฟเฟนเฟนเฟน มันไม่มีอ่ะไอ้ เยี่ยมเยี่ยมเลย ว้าว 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 เอ้ยทำไมผมต้องอยู่ในเซิร์ฟที่มีคนเดียวด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะทำไม GM ต้องแกล้งกูอย่างนี้อ่ะ ทำไม GM มึงต้องแกล้งกูอย่างนี้อ่ะโดนเกลียน นเตียงมันเอ้ย โทษเอาไปทำถ้วยเหมือนถ้วยจะเอาไปทำโกโก้ไปรวมกับโกโก้ได้ใช่ไหมครับ โกโก้ผมมี7ไข่3อัน ว้าวแล้วผมไม่มีฮาคิสีแดง ฮาคิสีแดงมันทำไงอ่ะ เอ้ย เอ้ย มีอยู่1 Robux ฮะ อยู่อย่างนั้น ไอ้ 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 ไอ้ไอ้ กูโดนเจียนเอ้ เอ้ ไม่เป็นไรอันนี้ก็ทิ้งไว้แล้วกันนะ อันนี้ผมกำลังทำผลตื่น ก็จะทำผลตื่นให้ครบทุกผลในเกม ตอนนี้เดี๋ยวผลแซนผลดาร์ก ผลแข็งกับผลแสงที่ยังทำตื่นไม่หมด แล้วก็ผลหิมะทำตื่นได้ไหม <laughs> ตอนแรกพอได้มากำลังยิ้มเลยจะทำดาบทิคิตะไม่มีคนเหยียบฮาคิ ร้องเลยถึงกับร้อง มันบ่มีคนเหยียบฮาคิให้ควาย เอ้าฮะ เอ้าเอา เกือบตกผลิตตายไอ้นี่มันโดฟามิเก้ เอ้า เอ้าเอ้าเอ้าเอ้ย ไอ อี ช่วยทำได้ไอ้แล้วทำไมมันเป็นตัวกูนี่ F ฮะ 2,500พอเลยกูไม่ทำแม่งนะตื่นเนี่ย เห็น skill F แล้วพอ ใครมีคอมโบผลสไปเดอร์บ้างบอกผมหน่อย ผมอยากรู้ผลของผลสไปเดอร์นี่มันจะคอมโบได้บ่ ใครมีก็เปิดใครเห็นคลิปนี้ก็เปิด บอกคอมโบสไปเดอร์ผมผลสไปเดอร์นิดนะ ผมก็ไม่รู้คอมโบผลสไปเดอร์เพราะว่าผม เมื่อเช้านะผมโดนแมงมุมกัด หลังจากนั้นตอนแรกผมใช้เป็นผลทีเล็กอยู่มันก็ถูกเปลี่ยนเป็นผลสไปเดอร์ทั้งนั้นที่ผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนนะฮะ ผมไม่ได้เปลี่ยนแต่มือผมเปลี่ยนเอง โอ้ผมขึ้นไม่ได้ ไอ้ทำไมปีนไม่ได้อะไอ้ ขึ้นไปได้ ไม่ได้ อีกแค่ขั้นเดียว สวัสดีครับพี่ดากอนทันลอน ครับได้บอลไหมครับโอ้เวนจำครับไม่ได้ ไอ้กดรีตัวไอ้ ผมไปแล้ว โดน